ศรัทธาที่แท้จริงที่ผู้เจ้าทรงตรัสไว้ นะ คือโสดาบันเนี่ยจะต้องศรัทธายังไงคือต้องเป๊ะอย่างนี้เลย ถูกแบ่งปันศรัทธาไม่ได้ ศรัทธาตรงนี้ยังมีแม้แต่เทวดา ที่กำลังจะตายลงมา เขาปรารถนาข้อที่3เลยว่า อย่าให้ศรัทธาเขาเนี่ย ถูกสมณะ พราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงออกไปได้นะ ก่อนตายเทวดาจะปรารถนา3อย่าง นะ เวลาเทวดาจะตายจะมีอาการ5อย่าง นะ ผิวพรรณจะเศร้าหมองเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉาเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้เทวดาจะไม่ยินดีในที่ประอาจของตน เทวดาคนอื่นรู้แล้วว่าเทวดาคนนี้กำลังจะตาย ก็จะเข้ามาปลอบใจ ผู้เจ้าเล่าให้กับภิกขุทั้งหลายฟัง นะ เข้ามาปลอบใจแล้วก็ บอกว่าขอให้ท่านได้ลาภ ขอให้ท่านไปสู่สุคติขอให้ท่านได้ลาภขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว นะ3ข้อ ภิกขุก็เลยถามพระศาสดาว่า อะไร คือสุคติของเทวดาเทวดามันก็ดีแล้วนะ ผู้เจ้าตรัสว่ายังไง การได้มาเกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาเทวดาปรารถนาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ นี่คือสุคติของเขาไอ้มนุษย์เนี่ยอยากไปเกิดเป็นเทวดา มันกลับกันเห็นไหมมันไม่พอใจในสภาพที่ตนเองเป็นอยู่ นะ แสดงว่าเทวดาก็ต้องมีความทุกข์ของเทวดาเช่นกัน นะ ข้อที่สองสาวกถามว่าอะไรคือส่วนแห่งการได้ลาภ พระศาสดาบอกว่า เขาจะปรารถนาว่าขอให้เขาเนี่ยได้มีศรัทธาในคำสอนของตถาคตอันประกาศไว้ดีแล้ว นี่คือส่วนแห่งการได้ลาภ และข้อที่สาม คือเขาปรารถนาว่าให้ลาภที่เขาได้แล้วเนี่ยประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดี คืออย่าให้สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากพระพุทธเจ้าได้